ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
<laughs> เดี๋ยว
ยังโถจบไวจริง
มาเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่านะครับ ก็คือ กินข้าวยัง
ๆยังเดี๋ยวกินข้าวเที่ยงกันดีกว่าปะ
<laughs> ไม่ใช่
มุกซ้ำอีกแล้ว
<laughs> คำถามแรกนะครับ
ประสบการณ์ทำงานครั้งแรก ยังไม่ให้เล่าว่าประสบการณ์ทำงานครั้งแรกประมาณไหนแต่ว่าอยากให้เกริ่นว่าจบอะไรมาครับ คิดนานทำไม จบนิเทศศาสตร์ครับ
ครับ
เอกโฆษณาและ ประชาสัมพันธ์
ก็จบมนุษยศาสตร์ครับ สาขาสารสนเทศศาสตร์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ แบบเล่าสักนิดนึงได้ไหมว่าเรียนอันนี้แบบการเรียนอ่ะ
คิดไหมไปคิดคำถาม
แบบวิชาที่เรียนอ่ะเกี่ยวกับอะไร
เรียนอะไรบ้าง
ตามแบบหลักสูตรสมัยก่อนเลยนะ มันจะเป็นเกี่ยวกับบรรณารักษ์ครับ
แม่งไม่ได้เรียนแค่โฆษณาแม่งเรียนเยอะมากเรียนทั้ง broadcast คือ เรียนถ่ายทำตัดต่อกราฟิกเรียนทุกอย่างที่มันเป็นสื่อ
เริ่มแบบว่าไม่ใช่บรรณารักษ์จ๋าแล้ว มันจะแยกออกเป็น3แขนงแบบว่าให้นักศึกษาได้เลือกเรียนในตอนปี2หรือปี3เนี่ยแบบมีทั้งการตลาดแล้วก็บรรณารักษ์แล้วก็ IT มาคำถามต่อไปนะครับ
ครับผม
หลังจากที่เรียนจบมาแล้วเนี่ยก็คือไปสมัครงานเลยไหมหรือว่าปล่อยให้แบบว่างก่อน จบมายังไม่สมัครงานชิลมากครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็คือเราแบบว่าลองพาตัวเองไปอยู่ในจุดของการเป็นสตรีมเมอร์ครับ
น่าจะไปสมัครงานเลยตอนนั้นเพื่อนเพื่อนอยู่กรุงเทพจริงๆไปทำงาน KTV ได้ประมาณ 3-4 เดือนมั้งแต่นี้จะไม่เล่าถึง KTV เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์น้อย
คือต้องบอกก่อนตอนแรกอ่ะคือเหมือนส่งแบบพอให้ได้ส่งไม่ให้แบบ พ่อด่าหรือใครด่าว่าเอ้ยไม่ลองส่งงานดูวะเราแค่ยื่นไปมันก็มีนะ
ทีเนี้ยเราเรียนอยู่ขอนแก่นป่ะเราอยากทำงานกรุงเทพอยากลองหาว่าเฮ้ยเหี้ยแม่ง วงการบันเทิงต้องกรุงเทพอ่ะเฮ้ย
นี่ต้องเข้าเมืองกรุง
ต้องไปกรุงเทพ ต้องเข้าเมืองกรุง
ทีนี้ไม่ได้ตั้งใจว่า จะสมัครที่นี่เพื่อนเป็นแฟนกับ คนนึงเขากำลังก่อตั้งบริษัทเกี่ยวกับเกมพอดีแล้วไอ้เพื่อนเรามันเห็นว่าเราแบบว่า เป็นเล่นเกม stream เกมก็เลยลองแนะนำมา
ก็เลยมีเพื่อนทำงานเป็นตากล้องอยู่ช่อง แต่ก่อนมันเป็น True Vision เป็นช่องหนึ่งของ
ใช่
True Vision ชื่อ Box ATV ก็เลยบอกเฮ้ยตำแหน่ง ตัดต่อว่าง มึงลองไปสมัครดูแล้วตอนที่ไปคุยคุยอะไรบ้างเล่าบรรยากาศหรือเล่าคำถามแล้วตอบคำถามให้ฟังหน่อยคร่าวๆก็ได้แม่งตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบคือแม่งคือกูแบบ คือเขาไม่รู้ว่ามืออาชีพขนาดไหนแต่กูรู้สึกว่า เชี่ยแม่งกรุงเทพอ่ะเขาต้องเป็นแบบมืออาชีพอ่ะ
อ่า แล้วเขาก็แบบบอกว่าเห็นเรามีโปรไฟล์ในเรื่องของการ stream การเล่นเกม สามารถทำไลฟ์การถ่ายทอดสดได้ ก็เลยสนใจให้มาร่วมเพราะว่าเขาก็กำลังเริ่มจะก่อตั้ง e-sport แล้วเขาแบบว่าบอกพี่เลยไหมว่ารับนะหรือว่าเดี๋ยวจะติดต่อกลับไปก็สัมภาษณ์เสร็จเขาก็บอกเลยนะเขาบอกว่าพร้อมทำงานวันไหน
จริงๆเขาไปรับเลยไว้เพราะว่าเขาขาดคน
อ๋อเขาต้องการด่วนมาก
ใช่เหมือนเขาแบบขาดคนที่จะมาทำงานเรื่องนี้
ก็คือแบบไม่พร้อมเลยแต่เสือก เขาเรียกว่าอะไรนะหลุดปากพูดออกไปว่าพร้อมเดือนหน้าเลยครับ
จำได้เลยว่าแม่งแบบขนมอไซค์ไปเลย
อ่า
เออแบบใส่กระบะแฟนเอามอไซค์ไปเลยนั่ง เอาไว้ขับไปทำงานอะไรอย่างนี้ บรรยากาศไปทำงานวันแรกรู้สึกยังไงทำงานครั้งแรก ไปเจอใครบ้าง ทำตัวถูกไหมอะไรอย่างเงี้ย เป็นเหมือนครอบครัวนิดนึงเข้าไปก็รู้สึกว่า ทุกคนแม่ง friendly อ่ะเรามีเพื่อนอยู่แล้วที่รู้จักแล้วไอ้เพื่อนมันก็แนะนำให้กับทั้งโปรดิวเซอร์ ทั้งทีมตัดต่อทั้งทีมถ่ายทำมันก็แบบรู้สึกว่าเออแม่งสนุกแล้วก็รู้สึกแบบ ไม่แปลกแยก
รู้สึกแบบตอนนั้นคือตื่นเต้นนะตื่นเต้นแบบมากๆไม่ใช่ตื่นเต้นว่าแบบเฮ้ยจะได้ทำงานแต่ว่ามันเป็น feel แบบตื่นเต้นแบบไอ้เหี้ย แบบเป็นแบบกูจะทำได้เหรอวะ กูจะทำงานได้เหรอเป็นแบบไม่มั่นใจตัวเองอะอยากรู้ว่าแบบเนื้องานของพี่ที่ได้ไปทำอะเป็นแบบไหน ก็ จำได้เลยว่า หัวหน้าเราเขาบอกว่าให้ ทำกราฟิก ก็คือให้เราทำ overlay ในการใช้ stream เผื่อบางคนไม่เข้าใจ overlay ก็เป็น เวลาสตรีมเมอร์มันก็จะมีแบบเป็นกรอบ เป็นกรอบช่อง donate อันนี้ donate subscribe แล้วก็เป็นกล้องแคมเมราน้อยๆเป็น feel อย่างนั้นให้เราออกแบบ
จริงๆเราไปสมัครตัดต่อ แต่เนื้องานจริงๆทำหลายอย่างสัก 40-50%เองเพราะว่าเราเป็นเหมือนริเวโรตัดต่อริเวโรตัดต่อคือทีมตัดต่อ
อ่า
3-4 คนเขาจะมีช่องเป็นมีรายการเป็นของตัวเองคนละ 2-3 รายการที่ถือในมือ
อ่า อ่า
แต่เราจะเป็นเหมือนตัด promo ก็คือไฮไลท์เพื่อไปลง
ตำแหน่งเหมือนแบบโดนเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะโครงสร้างเหรอ <laughs> ถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามโครงสร้าง ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเป็นกราฟิกใช่ไหมกราฟิกแล้วก็ทำไอ้นี่ด้วยแล้วก็เลื่อนมาเป็นทำ content ด้วย content ลงเพจทำทั้งกราฟิกแล้วก็ content ลงเพจพอจากนั้นปุ๊บพอพนักงานใหม่เข้ามาปุ๊บก็เริ่มมีการทำ live stream เราก็เป็นคนแบบว่าคอยคุมเรื่องการ live stream บริษัทก็มีการก่อตั้งเป็นตึกใหญ่ๆขึ้นมาเลยตึกเกี่ยวกับ e-sport ใหญ่ๆขึ้นมาก็อยู่ในส่วนของแบบการคุมห้องแบบ production
แล้วก็จะได้ทำหน้าที่ที่เป็นถ่ายทอดสดเราก็ได้เตรียมซอสต่างๆเช่นแบบคลิปวิดีโอภาพข่าว เขาโปรดิวเซอร์เขาจะมีหน้าที่ว่าหาว่าวันนี้จะเล่าข่าวอะไรเล่าคลิปอะไรตลกตลกมันเป็นเหมือนรายการสดตอนเย็นทุกวัน
อ่า
แล้วก็เป็นหน้าที่เตรียมซอส เตรียมแพ็กกี้เตรียมแม่ แล้ว หลังจากทำงานมา3 ปีแล้วทำไมถึงตัดสินใจออกจากที่แรกที่เราทำงานเป็นเหตุผลที่เหี้ยแล้วแบบจำถึงวันนี้เลยนะ
ครับ
คือเหี้ยจัดเลย
อ่า
คือเราจำไม่ได้ว่าเราลา หรือเปล่ามันเป็นช่วงปีใหม่พอดีแล้วเราอยากกลับขอนแก่นเราอยากไปเจอแฟน
อ๋อก็คือตอนนั้นมีแฟนอยู่
แต่เราจำไม่ได้ว่าเราลาล่วงหน้าเปล่าแต่กูซื้อตั๋วแล้วอะ
อ๋อ
ตั๋วรถทัวร์
อ่าก็ จริงๆอ่ะคือตัดสินใจที่จะออกเนี่ยมาแบบ ก็แทบจะทุกปี เป็น feel แบบพูดแบบว่าเอ้ยอยากออกอยากออกอยากออกจะออกจะออกจะออกกับแบบว่าวันที่ทำงานด้วยแบบก็แทบจะทุกปีแทบจะหลายเกือบจะทุกเดือนด้วยแบบเราก็บ่นตลอดว่าอยากออก
ทีนี้ ไอ้เหี้ยเจ้าของบริษัทอะแม่งแบบไปโมโหมาจากไหนไม่รู้เว้ย แล้วแม่งก็บอกมึงจะกลับบ้านได้ไงมันไม่มีคนดูตอนถ่ายทอดสดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่ให้ลา
ไม่เกี่ยวกับเรานะ
เกี่ยวกับเราเลย
อ๋อนั่นเราเลย
คือด่า
อ๋อด่าพี่แล้วก็ด่าลั่น
คือไม่ให้ลา ง่ายๆคือด่าว่าไม่ให้ลา
อ่า
กูไม่ให้ลาต้องมาทำงานช่วงปีใหม่
อืม ตอนนั้นอ่ะเรารู้สึกว่าถ้าเราออกไปอ่ะแล้วแบบไอ้น้องคนเนี้ยเดี๋ยวมันก็ต้องมา รับช่วงต่อจากเราใช่ไหมแล้ว เผื่อมัน ติดปัญหาหรืออะไรเราก็เป็นห่วงอ่ะเออเราเลยไม่กล้าออกแต่ทีนี้พอน้องบอกว่าจะออกปุ๊บเราก็ โอเค ออกด้วย ก็เลยตัดสินใจออกเลยครับ
มีโมโหวัยรุ่นด้วยนะ
กูก็ไม่สนกูอยากเจอแฟน
กูออกเลย กูออกแบบไม่บอกด้วย
เออ
กูไม่เขียนเวลาด้วย
เออ
กูซื้อตั๋วแล้วกูกลับว่า โอเคสุดท้าย ได้อะไรกับมันมาบ้าง ประสบการณ์ความรู้ความรู้สึกความทุกข์ความเศร้าอะไร อยากให้พูด อย่างน้อยๆเลย เราอาจจะออกมาไม่ดีนะแต่เราได้เพื่อนในนั้นก็คือแบบทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกว่า
อ่า
พี่ที่เป็นโปรดิวเซอร์หรือ พี่ที่เป็นตัดต่อน้องเพื่อนที่เป็นตัดต่อด้วยกันทั้งเพื่อนทั้งมีทั้งรุ่นเดียวกันไม่รุ่นกับรุ่นพี่อ่ะ
อ่า
เขาก็สอนงานแล้วก็ได้ประสบการณ์ว่าช่องทีวีเขาทำกันอย่างนี้นะ อาจจะเป็นเคเบิลเล็กๆอ่ะแต่ว่ามันก็รู้สึกว่าช่องเขาทำกันอย่างนี้
อืม
งานเขาก็ทำกันอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ต้องบอกเลยว่าประสบการณ์ที่ได้คือแบบมันแบบ ท่วมท้นแน่ ท่วมท้นแล้วก็อะไรที่ความรู้สึกไม่ดีมันก็ผ่านไปแล้วอะแต่ว่าตอนนี้เรามีแต่รู้สึกแบบว่าขอบคุณที่เขาแบบให้โอกาส
ได้เสริมประสบการณ์ว่า วงการทีวีเขาทำแบบนี้อะไรเงี้ยที่รู้สึกว่าที่ได้มา
มันก็ดูเยอะนะที่แบบว่าอยู่ดีๆเขาก็ให้ทำอันนี้แล้วก็มาปรับให้เราไปทำตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้อย่างน้อยมันเพิ่มประสบการณ์ในการทำงานของเราแบบ ที่ดีมากๆโอเคครับก็จบแล้วครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ ไอ้ที่ลุกไปนี่คอนเซปต์รายการนะ นี่ต้องลุกทุกครั้งจำไว้